สวัสดีครับ Sakana San นะครับ วันนี้จะมาพาทุกท่านไปรู้จักกับภัยร้ายภัยเงียบของตู้ไม้น้ำกันนะครับ นั่นก็คือ เจ้าสาหร่ายข้าวเหนียวนี่นั่นเองนะครับ หลายๆท่านที่ติดตามกันมาสักพักนะ คงจะรู้ว่า ผมหัวเสียกับไอ้เจ้านี่มาก มาหลายคลิปแล้ว เพราะว่า ต้องรื้อตู้ทิ้ง เพราะไอ้เนี่ย มา2รอบแล้วเนี่ย อันนี้นับแค่ที่ถ่ายนะ ถ้าในชีวิตจริงนี่รื้อมาหลายตู้มาก เพราะไอ้บ้าเนี่ย มันก็คือไอ้สาหร่ายข้าวเหนียวนี่นะครับ ก็จริงๆมันเป็นพืชกินแมลงชนิดหนึ่งนะ มันก็จะมีกระเปาะเหมือนหญ้ากระดาษนะ อันนี้มันอยู่ที่อ่างบัวหน้าบ้านมันนะ ก็ มันอยู่อย่างเงี้ยของมันก็ปล่อยมันไง เพราะว่า ไม่ขี้เกียจไปกำจัดมันในอ่างบัวนะ แต่ว่าถ้าในตู้ปลาตู้ไม้น้ำเราก็ รีบๆกำจัดมันทิ้งก่อนที่มันจะใช้ skill เรียกพวกนะครับ ขยายตัวนะครับ จนมันเต็มตู้นะครับ ก็รำคาญนะครับ รำคาญลูกตามาก แล้วก็ไปพันนู่นพันนี่ ทับนู่นทับนี่กันจนเละเทะไปหมดนะครับ ก็เนี่ยครับหน้าตามเป็นอย่างเงี้ย อันนี้มันไม่ค่อยสมบูรณ์นะ เพราะว่ามันอยู่ในอ่างบัวหน้าบ้าน มันก็เลยไม่มีอะไรมากมายนะ แต่ถ้ามันอยู่ในตู้ไม้น้ำนะ บางทีมันโตลามงามมาก โอ้โหแล้วมันก็ใช้เข้าไปในมอสนะ แล้วก็พวกเฟิร์นอย่างเงี้ย ตามลงตามรากนะ ติดกันเป็นแพเลย หรือมันไปพันไม้ข้อนะ โอ้โห ไม่อยากจะพูด แล้วพอเราไปดึงมันออกใช่ป่ะ มันก็จะ ขาด แล้วพอมันขาด มันลอยไปที่ไหนอะ มันไปติดที่ไหนอะ มันก็ไปโตตรงนั้นต่อ มันก็เลยแบบกำจัดไม่หมดไม่สิ้นสักทีไง ก็เลยต้องรื้อทิ้ง เอาต้นไม้มาล้างล้างล้างดูว่า มีชิ้นส่วนมันติดตรงไหนไหม ถ้าไม่มีก็ เอาไปปลูกต่อ แต่ถ้ามีก็ ตัวใครตัวมันครับ นี่นะครับ นี่ มันจะไม่ค่อยสวยเหมือน เวลาเราอยู่ในตู้ไม้น้ำนะ ก็ให้รู้กันไว้ว่าหน้าตาเป็นอย่างนี้นะ เวลาซื้อมอสซื้อไม้มานะ มองดีๆก่อน ถ้าเราซื้อพวกไม้กระถางกับมอสที่พันตะแกรงอะไรเงี้ยเราก็มองดีๆก่อนนะ ว่ามีติดมาไหม ถ้ามีติดก็ รีบๆเอาออกก่อนที่จะลงตู้นะครับ หรือเวลาลงตู้ไปแล้วก็ถ้าเราเห็น มันงอกมาแล้วนะ ไม่แนะนำให้เอามือ ดึงนะ ก็เอาฟอร์เซปนะ ค่อยๆดึงนะ อย่าให้มันขาด อย่าเอากรรไกรไปตัด อย่าไปทำให้มันหลุดลุ่ยออกมา มิฉะนั้น <laughs> ทีเนี้ยเรียกว่างานเข้าของจริงนะครับ ก็เหตุผลหลักๆที่คนไม่ชอบมันนะ เพราะว่ารำคาญ พันนู่นพันนี่เต็มไปหมด มันดูแล้วน่ารำคาญมากเขาบอก นะ ก็นั่นแหละ ก็ นะครับ ใครเจออยู่ก็ รีบๆทำลายมันซะ อย่าให้มันมาเป็นปัญหากับตู้แม่น้ำเรา พอมันเยอะแล้วมันไม่มีทางเลย มันต้องรื้อแบบผมอะ แล้วมันเสีย อะไรไปเยอะเลยนะ พอเวลารื้ออย่างเงี้ย บางคนเขาบอกว่ามันมีเม็ด ต้องระวัง ติดผ่านกระชงกระชอนได้ด้วย อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่เขาเล่าสู่กันฟังมา ผมก็ ส่วนมากผมไม่ค่อยเอากระชอนตัก ผมเอาฟอร์เซปค่อยๆคีบออก หรือถ้ามันขึ้นคุมมอสตรงนั้นนะ คือดึงมาทั้งยวงเลย แล้วก็โยนลงถังขยะไปเลย จบ หรือถ้ามันพันไม้ข้อตรงนั้น คือก็ตัดยอดเลยอะ ตัดตรงนั้นอะ แล้วก็ดูว่ามันมีถึงข้างล่างไหม ถ้าไม่มีก็ตัดเสร็จปุ๊บรวบออกมาปุ๊บโยนทิ้งหมด คือไม่เก็บ ยกเว้นว่าเป็นแบบ ต้นไม้แพง ต้นไม้หายากอะไรเงี้ย เราก็ ดูยอด แล้วเราก็ค่อยๆแกะออกมา แล้วเราก็เอาไปปลูกใหม่นะครับ โดยที่ไม่ติดไอ้สลายข้าวเหนียวไปนะ นั่นแหละ พวกไม้ข้อมันยังแยกง่ายไง แต่พอเป็นมอส โห เวลามันเข้าไปติดนะ ดึงแทบ ไม่ออก คือต้องตัดใจยอมทิ้งอ่ะ โยนทิ้งไปเลย จบ เหลือตรงที่มันไม่ติดอ่ะ ไอ้ตรงที่ติดเยอะๆก็โยนทิ้งไปเลย ไม่ต้องไปแคร์อะไรมากแล้ว เพราะเอาปลูกต่อก็เป็นปัญหาต่อนะครับ ก็นี่แหละหน้าตาของมันนะครับ มันไม่มีพิษไม่มีภัยอะไรก็จริงแต่มันดูแล้วมันรำคาญอ่ะ คือเราปลูกต้นไม้อื่นอยู่ใช่ไหมแล้วไอ้นี่มันก็ขึ้นไปพันเป็น มันก็ไม่ได้เป็นกาฝากหรอกแต่มันก็ คือเราปลูกต้นไม้ที่เราอยากปลูกอ่ะและไอ้นี่มันมาขึ้นน่ะ แล้วมันก็บังเข้าไป คือก็ไม่รู้จะพูดไงนะมันก็แบบ คือจะถึงขนาดบังจนเขาตายไหมก็ไม่ขนาดนั้นนะแต่ถ้ามันมากๆขึ้นมาก็เป็นไปได้นะ ถ้ามันมากโอเวอร์จนเกินไปอ่ะ แต่ถ้ามันเป็นอย่างนี้ก็คงไม่อะไรมากมายแต่มันก็ดูแล้วรำคาญเราไม่ได้อยากปลูกอ่ะมาทำไมเนี่ย นั่นแหละครับ เป็นอะไรที่ ตะไคร่เรายังฆ่าได้นะแต่ไอ้บ้านี่มันไม่มีอะไรกินไม่มียากำจัดไง คือดึงออกสถานเดียวค่อยๆดึงนะแล้วก็ไม่ให้อย่าให้มันหลุดอย่าให้มันขาดนะ เพราะมันก็บอบบางนะไอ้ตรงเส้นๆพวกเนี้ยลำต้นมันเน่ย เป็นอะไรที่สุดสุดสุดที่สุดแหละ ขอให้อย่าเจอ อย่ามาอยู่ร่วมตู้กันเลยเอาจริงๆ เป็นไงบ้างครับภัยร้ายภัยเงียบที่วันนี้นำมาเสนอก็ถ้าใครมีอยู่ก็รีบๆเอามันออกไปนะ มิฉะนั้นมันก็จะแพร่พันธุ์ขึ้นมาแล้วก็เห็นแล้วรำคาญ รำคาญไม่พอถ้ามันมากๆมันก็ บัง อาจจะบังเขาตายได้ก็เป็นไปได้นะถ้ามันเยอะจริงๆ เพราะก็เคยเจอแบบที่มันขึ้นมาเป็นแพ ใหญ่อยู่เหมือนกัน แต่แสงมันก็ยังพอรอดได้แต่ที่สำคัญเลยนะ ถ้า มีอยู่บนมอสแล้วคุณอยากขายมอสวันไหนอ่ะ คือมันไม่มีใครซื้อคุณแล้วนะ ถึงได้บอกว่าถ้าเจอตั้งแต่แรกตัดใจยอมทิ้งหรืออะไรก็ เอาออกไปก่อนเลยเพราะเกิดวันหลังเราจะต้อง สมมุติว่าเราอยากแจกเพื่อนแล้วอยากขายต่อคือถ้าเขาเห็นพวกเนี้ย คือมันไม่มีใครเอานะเขาก็ร้องยี้แล้ว ฉะนั้นก็จัดการตั้งแต่ต้นดีที่สุดนะครับ อย่าไปปล่อยมัน วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับ วันนี้สาหร่ายข้าวเหนียวก็จบลงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ